มาเลย
เมื่อกี้เดินผ่านร้านนี้ครับเป็นข้าวมันไก่ที่แบบว่าเราเห็นนานมากแต่เราไม่เคยกินเลยเว้ย
ไม่เคยครับ
แล้วคุณบอกว่ายังไงก็ต้องเอาร้านนี้ได้
ต้องเอาให้ได้สับแล้วตัวท้าย
เฮ้ยตัวสุดท้ายหมดยังจ๊บเอาไก่เปล่าแล้วก็ข้าวเปล่าเหรอ
400 เลยไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาไก่สับเท่าไหร่คุณ
150 3 คน3 คน
150นะ
ติดสะโพกเอาไก่เปล่าติดสะโพก150ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ข้าวเปล่า3 จานครับ
สามเลยเหรอไม่แบ่งกันกินเหรอสามเลยเนาะสามดีกว่าเรากินเยอะอยู่แล้ว
สามดีกว่าเพราะว่าอร่อย
แล้วแต่แล้วแต่
ร้านนี้อร่อยอยู่
อุ้ยน่ากินมากเลย
เฮ้ยเนี่ยแหละผมชอบเครื่องเนี้ย
ตอนนี้อยากตักไอ้นี่กินเลยอะพริกกับกระเทียม
เอาดิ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 
ไม่เอาเดี๋ยวเขาตีเอา
เอาเดี๋ยว เอาดิเขาจะถ่ายอ่ะเธอตักกินนี่เอาอนุญาตเอาเลย
เนี่ยป้าเขาให้ได้เอาเลย
ป้าห้ามผมหน่อยดิ <laughs> โหแล้วไก่น่ากินมากคุณโซมเข้าไปดิ
โคตรอ้วนอ่ะ ป้าเป็นร้านไก่ตัวใหญ่ยัง
มันเป็นไก่ตอนลูก
ไก่ตอน
เป็นไก่ไทยแล้วเขาไปตอนเนี่ย
ไก่ไทยตอนอีก
ไม่ใช่ไก่ทั่วไปอ่ะไก่ทั่วไปเขาไก่พันเนื้อราคาถูกอ่ะ
อันนี้คือไม่ใช่ไก่แบบปกติทั่วไปใช่ไหมครับ
เป็นไก่ไทยตอน
ไก่ไทยตอน
จะกินไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่มันจะเนื้อแน่น
texture มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เนื้อมันจะแน่น
อ๋อปกติมันมีไก่ทอดด้วยใช่ไหมครับ
ๆจ้า
นี่จ้ะ
ไม่ทันแล้วไก่ทอด
แต่วันนี้ไก่ทอดหมด
หมดแล้ว
ขอซีอิ๊วหวานครับ
นะมี หมุนด้วยนะมี
production นะเนี่ย
ธรรมดาที่ไหนพวกพี่อ่ะ
มันมีแบบ flip จานไหมติดเล่นแล้วอันนี้ติดเล่นแล้ว
นี่เขามองแล้วทำอารมณ์อยู่เห็นนะ
อ๋อ
พี่น้อยพิจารณาไก่
ตอนมองหมอนวดทำแบบนี้ปะ
พิจารณาดูว่ายังไงดีจ่ายเพิ่มไหม
สงสัยโดนเต็มคอร์ส
พอพิจารณาไปพิจารณา
เอาก็ได้ ก็ได้นี่
มา
จบเลยได้ไหมครับ
QR code มา พูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณมาพูดเรื่องแบบนี้นี่
ก็สั่งให้จบเลยได้ไหม
ล้างคอก่อนไหมล้างคอก่อน
ขอล้างท่อล้างท่อ
แม่
ไม่รู้ว่าเปิดมากี่ปี
เดี๋ยวถามได้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเปิดมาแป๊บเดียวไม่นาน
เฮ้ยมึงเคยได้ยินชื่อว่าข้าวมันไก่2พี่น้องเนี่ยน้ำซุปทางกูเลย
ใช่ป่ะไอเทสก็ชอบ
ติดเค็มหอมฟัก
คุณเทสลองทำข้อมูลว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีลอง search
ทำข้อมูล ใน search
น้ำซุปมันเพลินเนอะ
น้ำซุปเพลินมากข้าวมันไก่ยุคเก่าอ่ะอันเนี้ยน้ำซุปเนี่ยคือข้าวมันไก่ยุคเก่า
ยังไงก่อนดีฮะตอนนี้คุณ
ผมว่า
ข้าว
ข้าวอ่ะไล่ step ไปอย่างน้อย
จะเป็นคนละทางกับที่เรากินเลยว่ะ ผมต้องบอกงี้นะจะเป็นแบบเปียกๆหน่อย
แฉะหน่อยแฉะเขาเรียกแฉะหน่อย
แฉะ
ปึ๊บ
แม่ แต่หอมกึบเลยว่ะ
กึบเหมือนกัน
กึบเลยว่ะ
อันนั้นไม่ใช่หม้อหุงนะหม้ออุ่น
ข้าวเป็นอีกแบบเลยว่ะพี่
อีกเลยใช่ไหม
ขอลองกินของคุณหน่อยนะว่าเหมือนกันหรือเปล่า
ได้ เพราะบางทีไอ้น้ำมันลงไป
ก็อีกแบบหนึ่ง
ผมขอชิมไปด้วยเลยดีกว่า จะได้แบบ
ข้าวเป็นอีกแบบหนึ่งในรูปแบบที่เราเอาร้านอื่นมา
รสชาติที่กูรู้สึกเหมือนข้าวกระเทียมอ่ะ
ได้
ข้าวไก่กระเทียมอ่ะ คือข้าวไก่กระเทียมเลยนะเว้ย
เนอะ
ขาดแค่พริกไทยหนาๆแค่นั้นเอง
ตอนนี้เราสามารถนั่งกินข้าวเปล่าได้
ได้อีกแล้ว
ราดน้ำจิ้มได้เลยได้ว่ะ
เมื่อกี้ผมดูข้อมูลมาแล้วไม่มีบอก หาไม่เจอเลย
ไม่จริงๆมึงบอกกูเลยก็ได้ว่าไม่มีข้อมูลพี่เดี๋ยว
เอาตีน ทำเหมือนแบบรู้ไม่รู้
ไม่มีอะไรด้วย
อุ้ยนี่ดูคุณดูน้ำจิ้มเขาเลยเต็มถังเลยน้ำจิ้มเปิดมานานนะครับป้าอันนี้เปิดมานานนะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกจ้ะประมาณ7-8 ปีได้
7-8 ปี
แต่ว่าทำข้าวมันไก่มานานประมาณ
อ๋อ
ข้าวมันไก่ทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้วข้าวมันไก่
เพราะว่าเราเดินตั้งแต่เล็กๆอ่ะเราเห็นเลยอ่ะเนี่ย
ประมาณ 30 กว่า
30 กว่าปีนะ
30 กว่าปีอ๋อแต่ป้ามาอยู่เนี่ยมา8-9 ปี
ใช่
ประมาณนั้น ประมาณ
ขอไก่เปล่านะ
ไก่ป่าฮะ
ขอไก่เปล่านะครับ
คือเขาขายเดี๋ยวแยกก่อนนะแป๊บนึงนะเขาขายมา30
ครับ
กว่าปีแล้วแต่ป้าเพิ่งทำเนี่ย7-8
ครับ
ปีที่นี่ทำงานที่นี่7-8 ปี
โอ้โหข้อมูลแน่นมาก ไม่ได้นะ
หรือว่าเปิดตรงนี้แค่7-8 ปี ไม่แน่ใจแต่ว่าร้าน
เปิดตรงนี้
โอ้โหใช่เลยนะ
แต่ร้านโหดแล้วแต่ร้านโหดโอเคนะไปแล้วนะไปนะ
ไปแล้ว เมื่อกี้ให้ทำข้อมูลไม่มีเลยเนาะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ
ไม่มีไปเลย
วันนี้มึงกินข้าวกู2 มื้อเลยเนี่ยยังไม่ให้เลยกูสักนิด เดี๋ยวกาแฟได้ไหมกาแฟก็เอามา
เอา
ก็กาแฟเอาอีกแล้วกินกาแฟที่สามย่านด้วย
โอ้โหเอาติดหรูอีกไอเวนเอ้ย
เดี๋ยวทุกวันนี้กินกาแฟแก้ว30 บาท
อ๋อไม่น่าเจอพวกกูสั่งใหญ่เลยเขาบอกว่าไก่เขาอะพิเศษ
เขาคือไก่ไทยแล้วไปตอนด้วย
ไก่ไทยตอนสายพันธุ์
ทั้งเนื้อทั้งหนังนะผมบอกเลยนี่แม่งทางผมเลยอะ
ทางคุณ
ทางผมเลยคือผมอาจจะไม่ชอบไก่เละเว้ย
โอเค
ผมจะชอบหนังกรึบนิดนึง แล้วก็เนื้อไม่เละ อันนี้คือแม่งหอมแม่งใช่ทุกอย่าง
แล้วผมสั่งแบบรู้มากผมสั่งแบบติดสะโพกแต่เพื่อนมันมีอกเหลือเขาใส่มาเลย
ใช่ครับงั้นผมขอราดน้ำจิ้มเลยนะฮะคุณแล้วน้ำจิ้มแบบ
ได้ครับคือน้ำจิ้มเหมือนจะแบบทางผมว่ะ
ผมว่าน้ำจิ้มทางคุณอันนี้ใช่
ตอนนี้น้ำซุปประทางผมแล้ว
อยากให้คุณได้ซูมมาแถวๆนี้หน่อยฮะเพราะว่าผมดูทรงแล้วน่าจะ
ได้ครับได้ เต็มอ่ะโอ้โหดู
โอ้โหทุ่มหนึ่งยังทันนะฮะผมบอกทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งยังทันนะ
เอาอีกแล้ว
โอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยว่า
คลาสสิก
สายันบอกเลยว่าคลาสสิก คลาสสิกนี่ท่านเป่ามาท่านเป่ามาแต่ว่าร้านเก่าจริงถ้าอันนี้มา
ของจริงของจริงฮะ
มันทางคุณบอก
น้ำจิ้มทางผม ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมชอบน้ำจิ้มที่แบบเครื่องเยอะ
เดี๋ยวผมขอกินเลือดอีกทีแล้วเดี๋ยวให้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณลุยนะ
เฮ้ยเวลามึงกินข้าวมันไก่มึงไม่ราดไปเลยใช่ป่ะ
เออ
แต่กลัวจะราดไปเลยมึงเห็นอะไรราดแบบชุ่มเลยอ่ะ
ใช่ ผมจะไม่ลาดไปเลย ผมจะไปลาดหลีนี่
อะไรวะ
เตรียมไว้ไหม
ไม่ได้เตรียมครับ
เดี๋ยวคุณลองวิเคราะห์อาหารให้ผมฟัง
ก่อนอื่นใดนั้นนี่ผมต้องบอกเลย
ก่อนอื่นใดนั้นนะ
ผมซดเกลี้ยงเลยนะ
น้ำซุปหมดแล้ว
อุ้ย อันนี้ของแท้อันนี้ของแท้
ผมบอกแล้วผมซดตายเลยนะอย่างเงี้ย
อันนี้ของแท้
ทำไมไม่ชิมไก่อ่ะรออยู่เนี่ย
ชอบอันนี้ผมราดน้ำจิ้มมาก่อน
ครับผมได้ครับคุณเทส
ได้ครับ
ผมว่าราดเป็นคำหมดเลย
ได้ครับคุณ ไม่มีปัญหาอะไรเหรอ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเต็มที่แล้วเทส
ผมบอก หนังกรุบๆนิดนึง
โอ้โห
เชื่อป่ะไก่ต้มอย่างนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนี่ยจบเลย
โอ้โห
เป็นไงจอกตา
ดูเล่นหน้าเล่นหน้าเล่นหน้านี่หันมาหัน ขึ้นเลยหนู
ยิ้มแบบเสีย
ผมซูเข้าไปตรงนี้รอครับรอน้ำจิ้มตอนนี้โอ้โหแล้วดูหนัง
แล้วผมจะเทให้ทุกคนแบบน้ำลายไหลเข้าไปอีก
ได้ฮะคุณ
เห็นไหม
โอ้โหชัดแจ๋วเลยฮะ โอ้โห
เทคหอมจิ้มให้พี่หน่อยหมดแล้ว
นี่เหรอนี่
เอานั้นเลยเหรอคุณ
เต็มเลยเหรอ
ผมเอานี้เลยฮะเต็มๆฮะ
บ้าแล้ว
ข้าวมันไก่มันก็ต้องคืออันนี้ครับ
ไอ้เหี้ยเป็นกูกูก็สั่งแก๊ป ถ้าดูทุ่มนึงนะ
เข้าไปได้
เข้าไปได้ยังไง
แม่งพอดีเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งสุดตีนว่ะ
ผมขอได้ไหม
เฮ้ยอ๋อคารวะคารวะ เฮ้ยคารวะ ยืนคารวะ
อันนี้ผม
ยืนคารวะเมื่อกี้ป้างงเลย
อันนี้ทางผมนะทางผม
เมื่อกี้คารวะงงเลย
แต่อีกจ่องผมเล่นอีกจ่อง
นี่
ให้ด้วยเลย
คารวะครับ นี
ไม่พอดีว่ะ
่ ใช่ผมโคตรชอบไก่อะดูครับตรงนี้นะไก่จะผมจะโซไปให้ดูนะมันแบบโอ้โห หนังบางและกรอบด้วย
กรอบหางบางกรอบ
ไอ้เหี้ย
แล้วเนื้อมันจะเป็นความอะไรบางอย่างแบบ
ชั้นของมันนะเนอะกัดเข้าไปอะ
เนี่ยแม่งอีกแล้วไหลมาอีกแล้วไหลมาอีกแล้ว
คุณเทสกินไม่ต้องระวังนะฮะกินไม่ต้องระวังคุณใส่ได้เลย
เขากลัวโดนด่าเขากลัวโดนด่าเขาขวัญอ่อนนะ
อ๋อ ไม่รู้เป็นเหี้ย
เป็นตลกอำไม่ได้ อำแล้วกลัว ไม่โกรธแล้วกลัว
ตลกกลัวอำ โอ้แม่งใช่ว่ะพี่
ผมจะเล่นอย่างนี้นะใส่วางตามจิ้มกินปุ๊บตบ
ตบไปนี่ ใช่ ยังไงก็ใช่
ข้าวคำน้ำคำ
นี่
พอดีเป๊ะ
ข้าวคำน้ำคำแม่ตีไตหา แม่ตีนะ
เดี๋ยวกินอย่างนั้นนี่เดี๋ยวฟันผุ
นี่ ขอเครื่องเยอะๆนิดนึง
นี่แหละนั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเฮ้ยผมไม่เพิ่มอะไรนะเดี๋ยวเผื่อได้
ไม่เพิ่มแล้วไม่เพิ่มแล้ว
ผมอยากเก็บข้าวหมูแดงอีก
ครับผมได้
เมื่อกี้เราเล่นห่านไปเต็มเหนียวเลย แม่งหยุดไม่อยู่เลย
โอ้ไม่พอว่ะไม่พอจริงไอ้เหี้ยเนี่ยกินไม่พอจริงพอมันกินแล้วไม่พอจริง เฮ้ยพี่แม่งทางผมจริงว่ะไก่อะ
แม่งใช่แม่งใช่
ผมไม่พูดเรื่องอร่อยมากหรือเปล่านะแต่แม่งทางผมเลยอะ
คือไก่อ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่
ที่มันอร่อยอ่ะ
สังเกต ว่าเนื้อแม่งจะมันจะมีความกลุ่นๆอะไรบางอย่างแต่ไม่ได้หอมแบบโดด ที่เราเข้าใจอ่ะแม่งเขาต้มไก่เอกลักษณ์อ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยเทเอาไปเลย
เอ็นเนี่ย
ตูดเอาปะ
กินไม่เป็นเลยไม่เคยกิน
โตไปเลือกกินอีกแล้ว
เอาลอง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 กินเลย
ลอง มึงอย่าไปเลือกกินอย่าเป็นนักรีวิวใช่ป่ะ
เออ
กินไปก่อน
ไม่นะ
เทสบอกก็ไม่นะพี่ผมแค่มาเฉยๆนะ
ไม่เห็นมากินฟรี
กินเลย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  มันจะมันขึ้นแค่นั้นเอง
ครั้งแรกเคยกินตูด
เป็นไง
มันกรึบ
ดีป่ะ
เฮ้ยเขาเอาส้มออกป่ะเขาเอาส้มออกเอาออกแค่
หอมป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดังไม่มีไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นแล้วเอาออกแล้ว
มาครับอันนี้ผมมาแบบนอกเครื่องแบบนะ
นอกเครื่องแบบฮะ
มาแบบนอกเครื่องแบบนะนี่กำลังจะเข้างานแล้วกำลังจะเข้าราชการแล้ว
นี่ฮะนอกเครื่องแบบ
ปึ๊บ
เขาเรียกว่าถอดเสื้อช็อปไว้ข้างนอก
นี่
หน้าโรงพัก
เอา
อ๋อเอาช็อป
นี่เอาช็อปมาสวมเอาช็อปมาสวมปึ๊บนี่มียศติดนี่มียศติด
ใส่ไป มียศติดยศให้อีก
ยศติดเข้าไปปึ๊บสุดท้ายปึ๊บปฏิบัติหน้าที่
ครับผม
ใส่หมวก
เฮ้ยลืมใส่ผู้ลูกเสือป่ะเอาผู้เสือไปด้วยป่ะ
ใส่หมวก เอาผู้ลูกเสือมา
นั่นแหละนั่นแหละครบเลย
ใส่ผู้
แล้วคุณค่อยๆยกแบบประคองนิ่งๆครับ
นอกเครื่องแบบกำลังปฏิบัติงานแล้วครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานครับ
ข้าวไปครับ
แล้วคุณตบน้ำซุปไปอึกหนึ่งอึกเดียวอึกนิดเล็กๆพอ โคตรฟินเลยนะไอ้เหี้ย
เนี่ยข้าราชการไทยต้องทำงานแบบนี้นี่
ง่ายมันทำงานได้ทำงานดี
ตอนนี้ข้าราชการกำลังดูอยู่พวกเหลือข้าวมันไก่วะ
นี่ตำรวจงงแล้วนะผู้กูอยู่ไหน ใส่ป้องใส่ผู้เลย
เฮ้ยเท่าไหร่3 ครึ่งหรือ 4
สามครึ่ง
3 ครึ่งหรือ4
ไอ้เหี้ยผมให้สี่ได้ไหมผมชอบไก่เอกลักษณ์ไก่กับน้ำจิ้มตอนนี้ในร้านเนี่ยผมชอบสามอย่างเลยนะซุปก็ใช่น้ำซุปเนี่ยทางผม
นั่นน่ะสิพี่
ผมว่าคนกินข้าวมันไก่หลายๆคนนะชอบทางนี้น้ำซุปนี้
เนาะก็ไอ้เทสกินคำเดียวแบบเฮ้ยไอ้เหี้ย
ลดไปเลยอ่ะหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งนี่ถ้วยสองจะหมดแล้วเนี่ย
ก็ตาย
กินจริงนะครับเดี๋ยวขอหลอดกับน้ำแข็งป้าเขาเลย
ไม่มีใครถามเลยว่ามึงกินปลอมหรือกินอะไร
ไอ้เหี้ยขวัญอ่อนโกโดนด่า
โป๊ไปก่อน
มึงนี่กลัวโซเชียลจริงนะ
แล้วน้ำจิ้มเนี่ยที่ผมบอกว่าผมชอบเค็มเผ็ด แล้วก็เครื่องแน่นทางผมอีก
ใช่ เอา ถ้าสี่แจ๊บเนี่ยผมขอฝากร้านนี้ไปอีกร้านหนึ่งแล้วกัน
ได้ ข้าวติดปากครับพี่เป้า
โอ้โห เดี๋ยวแวะโรงแรมอาบน้ำไปหน่อย
เอาพกเป็นบุหรี่เลย
นี่กองทิพย์กองทิพย์
ผมให้สี่ได้ไหมผมชอบว่ะ
เดี๋ยวมัน ขอไว้อีกร้านหนึ่งแล้วกัน
ขอไว้อีกร้านหนึ่ง
ขอฝากเพื่อนๆไว้อีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้เราชอบจริงแต่ว่าไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่ามาลองดู
ครับ
อาจจะชอบข้าวอีกร้านหนึ่งแต่ชอบไก่ร้านนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือข้าวมันไก่เนี่ย มันจะเป็นสภาพนี้เว้ยชอบไก่ร้านนี้แต่ไม่ชอบข้าวร้านอื่นชอบน้ำจิ้มร้านอื่นมาชอบข้าวร้านนี้คือมันจะมาตรฐานมันจะยากมาก
คนดูซีรีส์ข้าวมันไก่ที่นครปฐมที่เราทำเนี่ยโอ้โหนั่นน่ะ
อันนั้นยากมาก
นั่นยากเลย
แต่เราต้องบอกว่านี่คือร้านหนึ่งที่เราชอบมากแล้ว number one ผมคือไก่
ครับ ไก่
ผมชอบทางนี้ โหนี่คือสุดยอดนะครับ
ครับ
อันนี้ EP 2นะ
EP 2
ที่เราอยู่ใน
ซอยเท็กซัสอ่ะซอยเขาเรียกซอยอะไร
ซอยเท็กซัสนะครับผมนี่แค่ซอยเท็กซัสนะพี่เฮ้ยอันนั้นนับซอยเท็กซัสป่ะ
ปากซอย
ปากซอยนะ
เท็กซัส
ปากซอยเท็กซัสเยื้องๆกันนิดหน่อยนะครับผม
ครับ
อ่ะเดี๋ยว EP ต่อไปคือเราไม่อยากรวมกันอยู่ใน1 EP อ่ะคือ1คือเราจะได้กระจายยอดวิว
ให้มันเราได้มีคลิปอัพตลอด
ไม่แต่อีก2ไอ้ข้อ2ที่เราจะชอบบอกว่าเราอยากให้ทั้งหมดของร้านนี้เราได้พูดเต็มๆหน่อย
ใช่มันจะได้ไม่รีบไม่บีบเกินไป
อย่างเงี้ย ใช่เพราะไม่งั้นถ้า3ร้านมันจะบีบอย่างเงี้ยเราพูดประมาณเนี้ย
เดี๋ยวมันกระชับต้องเอากระชับไง
15 นาที20 นาทีมันกำลังอยู่เพราะว่าอันนั้นนะสมมติว่าถ้า3ร้านรวมกันนะร้านละ20
ได้เลย
นาทีไอ้เหี้ยชั่วโมงนึงใครจะไปดูอ่ะ คุณจะบ้าคุณจะบ้าคุณจะบ้าหรือคุณพิสุทธิ์
จะแม่ เฮ้ยพิสุทธิ์นามสกุลอะไรเอาเขาดิผมชงไปแล้ว จี้
มึงชงอ่ะอย่างนี้เขาไม่เรียกชงเขาเรียกชงชาง
อ๋อชงฉากถ้าเกิดแบบชงต้องไง
ใช่ เขาไม่ชงเขาต้องดูจังหวะ
โดนอีกแล้ว ไม่เห็นตลกเลยพิมพ์ละก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
เนี่ยมึงขวัญอ่อนอีกแล้วมึงเหวอ
มึงเหวอมึงขวัญอ่อนเนี่ย
ตลกตรงไหน คนนี้ไม่ชอบเลย
อุ้ยมึงไปเก็บ
ใช่
หูมึงไปเก็บรายละเอียดคอมเมนต์เกิน
ใช่
นอนไม่หลับเลย เก็บไปฝันเลย
โอ้คุณอย่าไปน้อย
มาด่าผมทำไมอะ
ด่าผมทำไม
ผมอุตส่าห์เตรียมตัวมาพักแล้วเนี่ย
คุณอย่าไปน้อยใจโซเชียลดิ
ใช่
ผมไม่เคยน้อยใจโซเชียลผมรักอย่างน้อยก็น้อยเขาก็ดูเรา
มา มาให้กำลังใจเทสหน่อย รบกวนพิมพ์คำว่าควยเลย
มึงใครนี่ พิมพ์มาเลย
เอานะผมโดนด่ามาเกือบจะ10 ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยแล้วมันไม่หยุด
เลย
ไอ้เหี้ยหยุดเล่าแล้วกินนะ
ถ้าหยุดแม่กูตีตายเลย
ไม่ได้เทส
ผมก็ไม่หยุดผมสู้
สู้อ่ะสู้ต่อไปน้อง
อย่าโทรมาบ่นนะ
มีบ้างขอโทรหาหน่อย
ข้าวมันไก่สามพี่น้องครับสี่แจ๊บครับ
ครับ
มัทุรสมัทุรส
ไม่ผมไม่แน่ใจว่ามัทุรสเป็นชื่อเก่าเขาหรือเปล่า
ชื่อเก่าหรือเปล่า
หรือว่าชื่อร้านเก่า
แต่ว่าถ้าเกิดเจอป้ายนะมัทุรสเนี่ยใช่เลย
ใช่เลยนะครับผมอ่ะ
ข้อมูลแค่นี้ที่มึงให้กู
โต๊ะสีเหลือง
หนักเลยหนัก
ไม่พูดดีกว่า ถ้าร้านข้าวหมูแดงปิด
ก็ถือว่าเราสบายไป
มีบะหมี่นี่ คุณเล็งบะหมี่ไว้
เดี๋ยวว่ากัน
จริงๆเล็งไว้อยู่
เดี๋ยวว่ากันนะ
ไม่ปิดหรอกไม่ปิดผมเล็งแล้วไป
เดี๋ยวว่ากันครับป่ะ